สวัสดีค่ะ ย่าหมูนเบลเยี่ยม สาวสกลคนภูพาน ช่องไลฟ์สไตล์ พากินพาเที่ยว วันนี้ย่าหมุนจะมาผัดเห็ดผึ้งหวานค่ะ ที่เราเก็บไว้นะคะ ส่วนประกอบก็มี The Chef ก็คือเห็ดผึ้งหวานนั่นเองค่ะ ราชินีแห่งเห็ดของยุโรปค่ะ ก็หอมใหญ่ กระเทียม น้ำตาลทราย พริกเขียวแดง ถ้าชอบแบบเผ็ดก็เอาเผ็ดนะคะ อันนี้ ต้นหอมค่ะ ส่วนประกอบของเราเครื่องปรุงก็มีนี่ค่ะ ทุกคนก็คงจะรู้ดีนะคะ คู่ครัวไทย น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว คู่ครัวไทยเช่นกันค่ะ ไปเราไปเริ่มผัดกันเลยเนาะมาค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป เจียวให้หอมก่อนนะคะ ทำง่ายๆค่ะวันหยุด เห็ดเราก็ไม่ได้ซื้อค่ะ เก็บจากป่า เห็ดผึ้งหัดผัดน้ำมันหอย มันไม่ยากค่ะ ถ้าเรารู้จักดัดแปลงทำเราไม่จำเป็นต้องแกงต้องนึ่งเสมอไป เราเอามาผัดก็ได้ค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะเราผัดกระเทียม อย่าให้ไหม้นะคะ พอหอม กะว่าให้มันหอมเราก็เอาเห็ดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดนี้เราต้องล้างให้มันน็อกน้ำร้อนก่อนนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำ ไม่งั้น มันจะอมน้ำ จะทำให้ผัดของเรามีแต่น้ำค่ะ คลุกเคล้าผัดให้มันหอมก่อนนะคะ เพราะว่าเห็ดนี้เราก็น็อกน้ำร้อนมาแล้วค่ะ ให้มันสุกแล้วค่ะ ง่ายๆ สไตล์ย่าหมุนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว กับประมาณว่าเห็ดเราสุกหอมดีนะคะ น้ำตาลทราย หอมใหญ่ พริกเขียวแดง ทีนี้เราก็มาเค้าให้มัน เค้ากันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เนี่ย เค้าให้มันเข้ากันให้ได้รสชาติ ให้ ผักมันยุบหน่อยนึง หอมใหญ่ หอมใหญ่นี่เราจะหั่นตามยาวอย่างนี้ค่ะ เราจะไม่หั่นเป็นลูกเต๋านะ เห็นไหมคะ เห็ดของเรามันจะไม่มีน้ำเลยนะคะ ถ้าเรา นอกน้ำร้อนให้มันสะเด็ดน้ำแล้วค่อยเอามาผัด ทีนี้ขั้นสุดท้าย เราก็ เอาต้นหอมลงไปค่ะ เห็นไหมเป็นไงคะ สีสันน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ในที่แล้วก็ปิดไฟ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็มาเทใส่จาน นะคะ โอ้ยน่าทานมากเลยหอม สูตรนี้ไม่หวงนะคะ เป็นยังไงคะ เห็ดผึ้งหวานผัดน้ำมันหอยค่ะ ของเราเสร็จแล้วนะคะ จัดใส่จานสวยๆขึ้นโต๊ะ แขกไปไทยมาก็จัดได้ค่ะ สวยๆ เนี่ยตกแต่งให้มันสวยให้น่าทาน กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ ชอบใจ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ย่าหมุนด้วยค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดที่เราเก็บมาจากป่าค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ อย่าลืมนะคะ คลิปนี้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า